Trap Member ของเราในเดือนนี้ขอบคุณคุณโอป้า คุณศักดิ์ศรีนิพา คุณนภัสและคุณสายฟรี วี แปด มากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel ครับในคลิป อี พี วันนี้นะก็มารีวิวเหมือนเดิมครับผมกับเจ้านี่นะครับ VBTศูนย์ห้า นะครับผมอันนี้เป็นขีดสองนะครับซึ่งโอ้เรียกได้ว่าเดินทางมาปิดภาคกันแล้วนะครับจะปิดภาคกันแล้วโอเคดู detail กันนิดนึงครับอันนี้จะมีสาม clan นะซึ่ง จะมี Oracle ครับเยอะสุดเลยยี่สิบสองนุบะธามะสิบแล้วก็โกพาดินห้านะครับซึ่งห้าใบจริงๆนะอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามีรีวิว skill ต่อด้วยไปดูกันเลยแล้วกัน ในชุดนี้ครับอย่างเช่นเคยก็ด้วยความเป็น booster ครับก็จะไม่มีตัวสนามให้นะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าครับแล้วก็ข้างหลังจะเป็นสีชมพูนะครับแท็กชมพูเหมือนเดิม <coughs> ดึงออกมาครับ เงียบโอเค ดึงปั๊บปั๊บขออนุญาตเก็บขยะเหมือนเดิม นะครับใบป่าหลังแล้วก็จะเป็นใบสุ่มครับโอ้เราได้เป็นของโกรพาลาดินนะครับก็นั่นแหละอ่ะแล้วก็มาดู gift ครับ gift ในชุดนี้จริงๆอ่าโกอ่ะมันจะเป็นอ่า Accel นะครับแล้วก็ Oracle เป็น Accel อ่า Oracle เป็น Protect นูบะเป็น Protect แต่ว่า gift ที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเป็นแค่ อ่า Accel หนึ่ง Force หนึ่ง Protect หนึ่งครับซึ่งเอาจริงๆ Force มันไม่มีแต่ว่านั่นแหละเขาให้มาตามนี้ก็ตามนี้นะครับ อ่ะมาดูของข้างในกันก่อนดีกว่านะครับ ก็จะเป็นโกพาลาดินเป็นหน้ากล่องเนาะแล้วก็จะมีพวก Oracle ครับอ่า Oracle เนี่ยเอาจริงๆเนี่ย แอตโตเคยพูดไปนานแล้วว่าไอตัวซึคุโยมิเนี่ยถ้ามันไม่ฟอยล์มันจะสวยตั้งแต่ของญี่ปุ่นเลยนะเออมันก็สวยจริงๆแหละนะครับเพราะว่าตัวฟอยล์อ่ะมันไปกลบ texture art ญี่ปุ่นมันแล้วข้างหลังมันจะดูไม่ค่อยเคลียร์แต่พอเป็นอย่างเงี้ยมันดูเคลียร์แล้วมันดูสวยนะครับก็จะมีโกกับ Oracle มันจะรวมๆกันมานะจะยุ่งเหยิงนิดนึงนะครับสำหรับในนี้ แล้วก็จะไล่ไปครับ Oracle ก็จะมี trigger ให้ด้วยนะมีคีสองแบบเอ่อดอฮิลนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอ่า critical ของโกเพิ่มแล้วก็ front ของโกเพิ่มมาให้นุบะธรรมะครับก็จะมีแต่นุบะธรรมะจะไม่มี trigger อะไรมาให้เลยแล้วก็จะมี gift มาให้สามใบข้างหลังแค่นั้นเองโอเคไปดูรีวิว skill กันเลยดีกว่าครับผม ใบแรกครับของนุบะธรรมะนะครับก็เป็นเกรดหนึ่งครับมี shield ห้าพันพลังแค่สามพันเท่านั้นครับแต่มีคิถึงสองนะครับผมนี่นะครับตีที่ออกสองคีเลยนะครับก็นั่นแหละไม่มีอะไรมาก ตัวต่อมาครับเป็นเกรดหนึ่งเหมือนกันอุ้ยตัวนี้มันเคยเป็นเกรดสองนี่โดน downgrade เหรอมี text auto ในช่อง rear guard ช่อง guardian ครับเมื่อ อ่าลงสนามจากมือถ้า damage ของคุณไม่มี damage ที่หงายได้อยู่จะหงาย dam หนึ่งนะครับก็เป็นตัวหงาย dam ครับเรียกว่าหงายดื้อๆเลยนะตัวต่อมาครับไอตัวนี้ออกใน ซี พี ด้วยนะครับมี text active ในช่อง rear guard once per turn soul blast หนึ่งคู่แข่งเลือกการ์ดจากมือตัวเองหนึ่งใบครับทิ้งการ์ดใบนั้น unit นี้จะบวกหมื่นตาม ตามจำนวนเกรดของการ์ดที่ถูกทิ้ง ไปในทุกๆหนึ่งใบ ในทุกๆหนึ่ง gauge นะครับจนจบ turn ก็คือบวกหมื่นตามจำนวนเกรดถ้าคือถ้าเขาทิ้งเกรดสามอยู่ดีบวกไปสามหมื่น แล้วก็คู่แข่งแสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดตัวเอง แล้วนำการ์ดนั้นขึ้นมือนะครับโอ้ต้องแสดงด้วยนะ คู่แข่งแสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดตัวเองคือเปิดขึ้นไปขึ้นมือก็รู้ว่ายอมทิ้งหนึ่งถ้าเขาจะไม่ให้เราบวกเลยอ่ะต้องทิ้งเกรดศูนย์เพราะว่ามันบวกหมื่นตามจำนวนเกรด นะครับถ้าทิ้งเกรดศูนย์มาก็คือไม่บวกทิ้งเกินเกรดศูนย์อ่ะมึงรู้เรื่อง ต่อมาเป็นเกรดสองเลยครับชิวหมื่นอ่าชิวศูนย์พลังหมื่นสองนะครับก็เป็นตัวไว้ตีแรง เกรดสองใบต่อมา ตัวนี้มี text auto ในช่อง rear guard ครับเมื่อลงสนามถ้า Vanguard ของคุณชื่ออสูรมังกรนินจาจาเมียวคองโก unit นี้จะบวก ห้าพัน จนจบ turn นะครับในกรณีที่คู่แข่งจะทำการ call จากบนมือลง guardian ในการต่อสู้ ที่ unit นี้โจมตีที่ unit นี้โจมตีใน turn นี้หากไม่ call สองใบหรือมากกว่าไม่สามารถ call ได้โอ้ใบนี้เรียกว่าเก่งอีกใบหนึ่งเลยนะครับจาเมียวคองโกนะครับ ตัวต่อมาครับ เกรดสองมี text auto เมื่ออถูก retire จากช่อง rear guard ใน turn ของคู่แข่ง คู่แข่งคุณสามารถจั่วหนึ่งได้ก็คือถ้าโดนยิงก็จั่วนะครับเป็นใบที่แบบเออยิงปะล่ะยิงกูจั่วนะหรืออะไรอย่างนี้นะครับตัวต่อมาหมีครับมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งเลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบนำการ์ดใบอ่านำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือคู่แข่ง และ ถ้านำกลับขึ้นมือนะครับคู่แข่งเลือกการ์ดจากบนมือตัวเองหนึ่งใบทิ้งก็คือเหมือนดีดให้เขาเปลี่ยนมือ และมี text หนึ่ง continue ในช่อง rear guard ครับถ้าคู่แข่งมีมือสี่ใบหรือต่ำกว่าอยู่นี้บวกห้าพันก็กดดันเลยแหละ ตัวต่อมาเป็นเกรดสามตัวนี้ไม่มี gift นะครับมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อลงสนาม soul blast เกรดสามออกหนึ่งใบใน turn นั้นคู่แข่งจะไม่สามารถ call การ์ดที่มีความ ที่มีเกรดเหมือนกับ การ์ดที่ตัวเองเคย call ไปแล้วใน turn นั้นได้ลง guardian ลงช่อง แป๊บนึงนะมันเขียน จะไม่สามารถ call การ์ดที่มีเกรดเหมือนกับการ์ดที่ตัวเองเคย call ไปแล้วใน turn นี้ลงช่อง guardian ได้จากบนมือได้ก็คือ เมื่อเมื่อมันลงมา soul blast สามปุ๊บอ๋อใน turn เราโอเคคิดว่าใน turn เรานะเรา ride ตัวนี้ปุ๊บ soul blast เกรดสามทิ้งหนึ่งใบคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่เหมือนกับที่ call ไปได้แล้วก็คือคู่แข่งจะ call การ์ดได้แค่ศูนย์หนึ่งสองสาม แล้วก็มากกว่านั้นก็คือ call ไม่ได้แล้วนะครับก็คือ call ซ้ำซ้ำซ้ำอ่าเกรดไม่ได้แค่นั้นเอง ตัวเกรดต่อมาครับเกรดสามก่อนใบสุดท้ายมี gift นะตัวนี้มี text auto เมื่อยูเมื่อ unit นี้ถูก retire ในช่อง rear guard อ่าถ้าแถว แถวหน้าใน turn คู่แข่งคุณสามารถจั่วการ์ดได้หนึ่งใบก็คือถ้ามันตายก็จั่ว และมี text หนึ่ง auto เมื่อถูก ride ทับ ถ้าคู่แข่งมีการ์ดบนมือสี่ใบหรือต่ำกว่า คุณสามารถ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard ได้ โอเค เล่นคู่กับจาเมียวสบายสบายจาเมียวครับ ตัวที่เรียกได้ว่าเหี้ยมอำมหิตที่สุดตัวหนึ่งมีกิฟต์นะครับ มี text auto ในช่อง Vanguard ครับ เมื่อลงสนาม แล้วก็เมื่อจบ turn ของแต่ละฝ่าย คู่แข่งเลือกการ์ดจากบนมือตัวเอ่อเลือกการ์ดจากบนมือตัวเองหกใบ ทิ้งการ์ดที่เหลือไปนะครับ ถ้าคุณมีเกรดสามอยู่ใน soul คู่แข่งเหลือการ์ดบนมือสี่ใบ แทนเหลือหกใบ ก็คือเอาง่ายๆครับ ride ลงมาปั้ง ฝั่งตรงข้ามมีมือสมมติฝั่งตรงข้ามมีมือสิบใบ ride ลงมาปุ๊บ ฝั่งตรงข้ามต้อง keep ไว้หกแล้วก็ทิ้งไปสี่นะครับ แล้วถ้า อ่าจบ turn ฝั่งตรงข้ามมีมือขึ้นมาอีกเหลือเหลือหกแล้ว มีมือขึ้นมาอีกสองจากอะไรก็ตามจบ turn ใครก็ได้นะครับ จบ turn ของทุกทุกรอบแหละ ฝั่งตรงข้ามก็ต้องทิ้งให้เหลือหกเหลือหกแล้วถ้าสมมติว่าเรามีเกรดสามอยู่ใน soul ด้วย ก็สบายแหละครับ งานนี้คือฝั่งตรงข้ามก็จะเหลือสี่ตลอดเวลานะครับ โอเค นุบาธามะหมดแต่เพียงเท่านี้ครับ โคตรโหดเลยนะก็ถือว่าเป็น clan หนึ่งครับที่ออกมาเสริมของให้ดีขึ้น ชุดที่แล้วก็อาจจะไม่ได้ดีเวอร์แต่ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับอ่ะมาต่อมาครับโกรพาลาดินเกรดศูนย์อ่าเป็น critical trigger ครับใบใหม่นะครับ แล้วก็มี front trigger ครับ น่าจะใบใหม่เหมือนกันนะ ถ้าจำถ้ามันไม่เปลี่ยน art นะครับ โอเค เกรดหนึ่งครับ ใบนี้นะครับ มี text continue ในช่อง rear guard อ่า unit อื่นของคุณที่ลงสนามใน turn นี้ ที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ จะบวก ห้าพัน ถ้าบนช่อง van หรือช่อง rear ของคุณมีตัวของไคเดนอยู่นะครับ จะบวกหมื่นแทนบวก ห้าพัน ก็เป็นตัวปั๊มพลังครับ แต่ว่าโอเคแหละ มันต้องอยู่แถวหลัง แล้วก็ตัวต่อมาครับก็จะเป็นไคเดน ตัวไคเดนเองนะครับผมก็จะเป็นเกรดสองครับมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบครับ ดูการ์ดสามใบบนสุดจากกองการ์ดคุณก็ call การ์ดหนึ่งใบลงช่อง rear guard สลับกองการ์ดคุณนะครับ ถ้าบนช่อง van หรือช่อง rear ของคุณนะครับ มีตัวของโฮเอลก็คือตัวเกรดหนึ่งเมื่อกี้แหละ อยู่นะครับ จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยนั่นเองนะก็ได้ทั้งพลังได้ทั้งจั่วนะครับ ถ้าเล่นคู่กัน แล้วก็สุดท้ายครับ ก็จะเป็นในตัวของราชสีห์แห่งอัคคีที่ลุกโชนแพติน่าเอเซลนะครับมี text active ในช่อง Vanguard counter blast หนึ่งก็คืออย่าลืมจะใช้ text มัน counter blast ใน main phase ก่อนนะครับในการต่อสู้ที่ได้ในการได้เช็คครั้งที่หนึ่งของ turn นี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นการดูการ์ดสองใบบนสุดนะครับนำหนึ่งใบเนี่ยเข้าสู่ trigger zone แล้วหนึ่งใบ call ลง rear guard แทนนะครับ ก็คือมันเกิดขึ้นพร้อมกัน สมมุติว่าเราเจอ trigger หนึ่งใบเจอ unit หนึ่งใบอย่างเงี้ยเราก็เอา unit เอาเอา trigger ไป trigger zone unit ไป unit zone ก่อนมันจะเกิดขึ้นพร้อมกัน และถ้าได้ trigger เราอาจจะไปชี้ตัวที่เพิ่ง call ไปก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใน soul เรามีเกรดสามเป็นจำนวนสองใบหรือมากกว่านะครับ จะเปลี่ยนเป็นการทำอย่างเงี้ยในครั้งที่สองของการได้เช็คด้วยปกติเนี่ย มันจะครั้งครั้งหนึ่งครั้งที่หนึ่งของการได้เช็คจะเปิดมาสองใบเอาใบหนึ่ง call ใบหนึ่งเช็ค แล้วก็ครั้งที่สองก็จะเช็คเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าใน soul เรามีเกรดสามสองใบด้วยเนี่ย มันก็จะทำเป็นสองครั้งก็คือ อ่าพอได้แรกปุ๊บหยิบสองใบใบหนึ่ง call ใบหนึ่งเช็คครั้งที่สองก็จะหยิบสองใบใบหนึ่ง call ใบหนึ่งเช็คเหมือนเดิมนะครับโอเค Gold Paladin หมดแล้วครับมีแค่นี้แหละมีอยู่ห้าใบ ก็ใครที่อยากได้ของเสริมนะก็ถือว่าเป็นของเสริมเสริมจริงๆแหละน้อยชิบหาย อ่ะ สุดท้ายครับ Oracle Think Tank ตัวเริ่มครับสายเป็นตัวเริ่มของซึคุโยมิจำเป็นไหมก็จำเป็นแหละนะครับ Critical Trigger ใบเก่าครับนะแล้วก็จะมี Critical ใบใหม่นะครับเป็นของ Battle Sister แล้วก็จะมีดอครับใบเก่าใช่นะครับแล้วก็จะมี Trigger ใบเก่าก็ใช่อีกแหละนะครับโอเคแล้วก็จะมาที่เกรดหนึ่งใบแรกครับ เกรดหนึ่งใบนี้นะครับผม ขออนุญาตเรียงการ์ดบนมือแป๊บหนึ่งจะได้อ่านเทคให้ฟัง ตัวนี้นะครับมีความสามารถก็คือมี shield หมื่นห้าแต่มีพลังแค่เจ็ดพันเท่านั้นก็คือเอาง่ายๆครับ shield มันสูงเทคอะไรไม่มีหรอก นะครับ ใบต่อมาครับใบนี้ ใบนี้มีความสามารถ auto ในช่อง rear guard เมื่อคุณได้เช็คนะครับพบ trigger unit unit ที่จะบวก ห้าพัน จนจบ turn ก็เช็คเจออารมณ์คล้ายๆพวกเอ่อ Vanguard ของ ไออะไรนะ สายก่อนหน้านี้เมกัสนะครับโอเค ตัวต่อมาครับเกรดหนึ่งเช่นกัน มี text auto ในช่อง van ช่อง rear ครับ เมื่อคุณ ดูการ์ดจากกองการ์ดคุณด้วยความสามารถใน turn ของคุณ soul charge หนึ่งอ่า soul blast หนึ่งครับ unit นี้บวก ห้าพัน จนจบ turn นะครับก็ง่ายๆอันนี้ก็คือแบบเอามาปั๊มพลังแหละไม่ได้อะไรมาก ตัวต่อมาครับผมถ้ามองไกลๆนึกว่านีโอเนต้า ตัวนี้มีความสามารถสามอย่างครับอันแรกพิทักษ์ก็คือใส่ พี จี ใส่ได้ไม่เกินสี่ใบเพราะมันเป็น พี จี นั่นแหละแล้วก็จะมีป้องกันจากบนมือป้องกันสมบูรณ์แบบแล้วก็ในช่อง Vanguard ครับเมื่อลงสนามจั่วหนึ่งทิ้งมือหนึ่งนะครับโอเคตัวต่อมาครับ เจ้าใบนี้ มีความสามารถคือ auto นะครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือใน turn คุณ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งได้ก็จะพูดแบบทิ้งมือหนึ่งใบ counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งอ่ะทิ้งใบนี้ไปปุ๊บเราสามารถ counter blast เพิ่มเพื่อจั่วหรืออะไรเงี้ยก็ได้นะครับตัวต่อมาครับกระต่าย กระต่ายมีความสามารถ auto ในช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ให้ Vanguard เกรดสามนำการ์ดบนมือของคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบเหมือนอารมณ์เปลี่ยนมือนะครับแต่ว่าเราสามารถเลือกเข้าไปได้นะแล้วก็จะมีร่างของซึคุครับชุดนี้จะเป็นสายของซึคุโยมินะตัวนี้มี text auto ในช่อง Vanguard ครับเมื่อ ride ทับอ่า เอาขอไปเมื่อเริ่มต้น ride phase คุณครับถ้าอ่าใน soul ของคุณอ่ะมีอิจิเบียวชิก็ตัวเริ่มของสายมันนั่นแหละมีอิจิเบียวชิอยู่นะครับดูการ์ดห้าใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำการ์ดหนึ่งอ่านำการ์ดหนึ่งใบ จากในนั้นขึ้นมือนะครับ นำการ์ด ที่ดูที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดคุณตามใจชอบทิ้งการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบถ้าทิ้งเทพธิดาแห่ง อ่าเทพธิดาแห่งสายันครึ่งดวงซึคุโยมินะครับ ride การ์ดนั้นในสภาพ stand และถ้าคุณไม่สามารถ ride ได้และคุณก็สาไม่สามารถ ride ได้อีก turn นี้ก็คือเปิดห้าหยิบอะไรก็ได้แล้วก็ถ้าเราแล้วก็มันจะให้เลือกทิ้งนะครับแล้วก็เปิดห้าหยิบอะไรก็ได้หนึ่งใบที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองตามใจชอบมันจะให้เลือกทิ้งถ้าเราไปเลือกทิ้งไอตัว เกรดสองก็คือใบนี้นะครับ ถ้าเลือกทิ้งมันมันก็จะเอามันมา ride นะครับผม ride การ์ดใบนั้นในภาพหงายหน้า อืมนะครับ ก็ถือว่าเหมือนอารมณ์เหมือนของเก่าใกล้ๆของเก่าแหละ แต่ว่าก็จะเป็นลูกเล่นแบบใหม่ก็คือจริงๆอ่ะมันก็หยิบอะไรก็ได้นะ มันไม่ใช่ว่าเชิงว่าจะหยิบแต่ใบเก่าอย่างเดียว โอเค เกรดสองใบต่อมาครับ มี text auto มี text auto ในช่อง rear guard once per turn เมื่อคุณได้เช็คครับ พบ trigger unit unit นี้บวกหมื่นจนจบ turn text เหมือนพวกเมกัสอีกแล้วนะครับนะโอ้มันก็คือเมกัสนี่เนาะนะครับ ของเสริมเมกัส คืออ่ะดูเทคแล้วแบบเออมันคล้ายๆกันจังวะ อ่ะใบต่อมาครับเป็นเกรดสองที่เรียกได้ว่าเป็นวานิลาก็ได้ครับ ตีถึงหมื่นสองเลยนะครับ ก็เน้นตีแรงใครอยากตีแรงก็ตัวเนี้ยตีแรงดี ตัวต่อมาครับ ตัวนี้มี text auto นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือคุณจากถูกทิ้งจากมือใน turn คุณ คุณสามารถนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul ได้ ก็เป็นตัวที่เติม soul ได้ตัวหนึ่งนะครับ ก็ค่าตัวทิ้ง เออ มันดูเศร้าเนาะโดนทิ้งนะครับ ตัวต่อมาครับไรบ้า ไรบ้ามีความสามารถ auto ครับในช่อง van ช่อง rear เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ถูก boost ครับ และโจมตี Vanguard counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วก็มี text หนึ่งครับ active ในช่อง rear guard once per turn อ่าทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบอยู่นี้บวกหมื่นจนจบ turn ก็คือ text เหมือนตัวอย่างที่บอกคือ text เกตทิ้งเกรดสองเกรดหนึ่งพวกนั้นแล้วมีเทคปั๊บก็จะมีผลต่อตัวอย่างนี้นะครับ ตัวต่อมาครับก็จะเป็นร่างสองของซึคุโยมิ ร่างสองของซึคุเนี่ยก็จะมี text auto ในช่อง Vanguard เมื่อเริ่มต้น ride phase คุณดูการ์ดห้าใบบนสุดจากกองการ์ดคุณครับนำการ์ดหนึ่งใบจากในนั้นขึ้นมือนำการ์ดที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดคุณตามตามใจชอบทิ้งการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบ ถ้าทิ้งตัวซึคุโยมิร่างเกรดสามเนี่ย ride การ์ดใบนั้นในสภาพ stand แล้วก็ใน turn นั้นไม่สามารถ ride ได้ มี text หนึ่ง continue ในช่อง van ช่อง rear ใน turn คุณถ้า unit นี้โจมตี Vanguard ถ้าใน soul คุณมีตัว เทพธิดาจันเซียวซึคุโยมิก็คือร่างเกรดหนึ่งของมันอยู่นะครับ unit จะบวก สามพัน ก็คือตี สิบสอง ได้เลยเออก็ถือว่าค่อนข้างดี ตัวต่อมาครับก็จะเป็นของ Battle Sister นะครับมี text auto ในช่อง rear guard once per turn เมื่อคุณดูการ์ดจากกองการ์ดคุณนะครับด้วยความสามารถของการ์ด unit จะบวกหมื่นจนจบ turn ก็เล่นกับพวก deck สองทั้งหลายนะครับ อ่ะมาที่เกรดสามกันบ้างครับ เกรดสามใบแรกนะครับโปโป unit นี้เป็น unit เกรดสามที่ไม่มี gift นะครับผมมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อโจมตีครับถ้ากองของคุณมีสิบใบหรือต่ำกว่าในการต่อสู้นั้น unit นี้จะบวกหมื่นถ้าคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดจากอ่าและคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดได้จากมือได้แค่เพียงเกรดศูนย์เท่านั้นก็คือเวลาจะการ์ดต้องให้ฝั่งตรงข้ามการ์ดเฉพาะเกรดศูนย์นะครับโปโป เออ นะครับมันอ่านโปโปเอออ่านยากแค่อ่ะ ตัวต่อมาครับอันนี้มี gift นะมี text active ในช่อง van ช่อง rear ครับ once per turn เขาหนึ่ง soul หนึ่งครับถ้า Vanguard ของคุณมีคำว่าเมกัสในชื่อ unit บวกหมื่น อ่า ในชื่อ หนึ่งใบได้รับหมื่นและหนึ่งได้จนจบ turn อ๋อโอเค ก็คือเลือก van ถ้า Vanguard ของคุณที่มีคำว่าเมกัสก็คือโอเค ถ้าตัวมันอยู่ rear หรืออยู่ van ก็ได้เนี่ย ตัวที่ติดชื่อเมกัสก็จะบวก อย่างเมกัสชุดที่แล้วมันห้าไดได้ใช่ไหมก็เอาเนี่ยไปจิ้มให้มันเป็นหกไดอะไรอย่างเงี้ยบวกหมื่นแล้วก็ เช็คได้เพิ่มอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับได้ ก็จะมีของเสริมเมกัสด้วยนะ แล้วก็ตัวต่อมาครับเมดูซ่า เมดูซ่ามีสอง text มี gift นะ มี text auto ในช่อง van ช่อง rear ครับ เมื่อ เมื่อคุณดูการ์ดจากกองการ์ดคุณนะครับ ด้วยความสามารถของการ์ดคุณใน turn นี้จะทำการ soul charge หนึ่งแต่ก็นั่นแหละมันเนื่องจากทำการ soul charge มันก็จะชาร์จอะไรเข้าไปก็ไม่รู้นะครับ มี text หนึ่ง auto ในช่อง Vanguard เท่านั้น เมื่อโจมตี hit van เขา หนึ่งจุดสอง ครับ เมื่อโจมตี hit hit อะไรก็ได้ด้วยเขา หนึ่งจุดสอง นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับซึคุโยมิร่างสุดท้ายแหละนะครับ จริงๆเนี่ยพอดูอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเหมือน text rate เหมือนกันนะเพราะว่ากรอบ text มันเป็นสีขาวนะครับ พอมันหายปุ๊บเนี่ยมันเลยดูดีเป็น text rate ไปเลยนะครับ ก็ตัวนี้มีความสามารถ active ในช่อง Vanguard ครับ once per turn counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบ เลือกการ์ดจากอ่า เลือกการ์ดจากใน soul คุณที่มีคำว่าซึคุโยมิไม่เกินสามใบ นะครับ จั่วการ์ดตามจำนวนที่เลือกอ่าถ้าจั่วสามใบคุณดูการ์ดห้าใบบนก็คือจั่วก่อนเอาง่ายๆพอจั่วเสร็จปุ๊บก็จะดูได้ดูการ์ดห้าใบบนสุดนะครับ ของกองการ์ดคุณ เลือกการ์ดไม่เกินสองใบนะครับนำไปเรียงไว้ใบบนสุดนะครับ และอ่าบนสุดของกองการ์ดคุณตามลำดับตามใจชอบ นำการ์ดที่เหลือลงไปเรียงไว้ใต้สุดตามใจชอบเหมือนกันก็คือ อ่าถ้าใน soul เรามีสามใบนะครับ ไม่เกินสามใบก็คือสามใบ หลักๆก็คืออ่ะมีสองใบใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ว่าก็จั่วสองแต่ก็ไม่ได้เทคเพิ่มเติมก็คือ อ่าคว่ำหนึ่งทิ้งมือหนึ่งจั่วสองนะครับแค่นั้นเองแต่ถ้าสุดๆของมันคือคว่ำหนึ่งทิ้งมือหนึ่งแล้วก็ถ้าใน soul เรามีครบสามก็ได้จั่วสามแล้วพอได้จั่วสามปุ๊บ ก็จะได้เปิดดูการ์ดห้าใบนะครับตามจำนวนตัวที่เป็นซึคุโยมิใน soul แล้วก็มี text auto ในช่อง Vanguard เมื่อคุณได้เช็คเจอ trigger สองใบหรือมากกว่าใน turn นี้ unit แถวหน้าของคุณทั้งหมดจะบวกหมื่นจนจบ turn ก็ถ้าเราได้ trig มันจะได้เหมือนได้แบบเพิ่มอีก trig หนึ่งให้นะครับ แล้วก็เพิ่มให้ rear ด้วยนั่นเอง ก็หมดแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผมยังไงก็ deck profile เดี๋ยวจะมีต่อให้ดูแน่นอนนะครับ ก็อาจจะออกมาเป็นสายหลักก่อนนะครับ มีอะไรแก้หรือว่ามีอะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไป หรือว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงก็ว่ากันไป แล้วสำหรับสายรองๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะตามมาหรือว่ามีแค่เฉพาะชุดนี้หรือว่าเติมนิดๆหน่อยๆเพื่อให้น้องๆเล่นได้เดี๋ยวก็ว่ากันไป เช่นเคยครับ ชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไม่พลาดที่ปัญหาทางช่องเราอยากสนับสนุนพวกเราผมเพียงเดือนสามสิบห้าบาท สามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ฝากแฟนเพจเช่นเคยครับ VFT By TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ